ที่ห้องประชุมท่าเรือภัตตาคาร นายอุดม ไกรวนุสรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ แอปพลิเคชันสร้างสรรค์สื่อ เพื่อการประชาสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะ โดยมีนางสายเพชร จังกาจิต ประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยสื่อมวลชน เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเข้าร่วม และได้รับเกียรติจากอาจารย์กัญญรัตน์ แพระบำ อาจารย์คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาครเป็นองค์กรหลักด้านการประชาสัมพันธ์และสื่อสารมวลชน เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ได้มีโอกาสรับรู้ข่าวสาร เกิดความรู้ความเข้าใจ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาประเทศ เพื่อความเข้มแข็งของสังคมไทย ทั้งนี้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาครได้รับมอบหมายจากจังหวัดสมุทรสาคร ให้ดำเนินการจัดโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ แอปพลิเคชันสร้างสรรค์สื่อเพื่อการประชาสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ 2568 ขึ้นเพื่อพัฒนาทักษะการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ และรักษาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ของสื่อมวลชนในจังหวัดสมุทรสาคร ให้เกิดความร่วมมือในการนำข้อมูลข่าวสารไปเผยแพร่สู่ประชาชน ให้ได้รับข้อมูลอย่างถูกต้อง รวดเร็ว และทันเหตุการณ์ค่ะ
เล่น IG เยอะเนาะ TikTok คือเล่นทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ Gen เราเป็นไงคะ Gen Y Gen X
สนับสนุนโดย
หวัดสมุ
CK View ท้าพิสูจน์ บ้านสวยทำเลดีราคาถูก เข้าชมโครงการ CK View Group ทุกสาขา